ไปตกปลาหมดแบบ
ปูกับปู
ไปแซ่ไปแซ่
มันเศร้าเมื่อยซะก่อนเนี่ย เห็นว่า
ว่าตายไง
นั่งหันใจเนี่ยมันก็เมื่อยเป็น
อันที่คุณสิเอาไปเสียนี่
เขาเมื่อย
ใบปูหิน เมนูโปรครับ
มันบ่หนีบบ่มันตาย
เจ้าบ่เป็น
เริ่มเลย
โอ้ตรงไหนหน่อยให้อย่าปล่อยมันนอนลง
ไตเดี๋ยว
จิตใจมันนอนลง
อย่าหนีบฉันนะ
บิ๊กบิ๊ก
เอาละมั่งหมดละมั่งมาใส่
หยิบมันออกมาอย่าง เอาตัวโตเละๆน่ะออกมา
มันสิมันใส่
กะละมังมาใส่
หนีบกันข้ารุดบดเหรอ
กะละมังไงเฮาเด้
ดูมันหนีบกัน วันเรียบร้อยเลย
โอ้ยหนีบปู
มันหนีบกันวะน่ะ
กินแล้ว
โอ้ย
ตัวนี้มันต้องก็หลอกค่ะ
เละหนีบ
นี่ ตัวนี้อาบน้ำให้ปูนะครับ
โอ้ยเมื่อยที่เป็น
ขัดขี้โคลนออก
ก็หลอนอยู่ได้ถึงก่อน
ล้างปูไงอาบน้ำให้ปูอยู่ สาว ก็จะได้กินนะครับ
ดูกำลังอาบน้ำให้ปู
อาบน้ำครับอาบน้ำให้ปู ทำความสะอาด ไหนโชว์ดิ ไหนโชว์นะครับนี่
อาบแล้วสะอาดเกลี้ยง ปาก เดี๋ยวต่อมา
นี่นะนี่ตัวอย่างก็มีข้าวเค็มไง
น้ำจิ้มครับ
ไม่กินเหรอ เอาดิ เอานั่งทำไมแม่ทุบอยู่
กำลังทำน้ำจิ้มอยู่นะฮะ
ให้กินแน่ของเราใหญ่นะ
สาวสาว สาวๆตอนนี้นั่งรอกินปูนะฮะ ปูยังไม่เสร็จสาวเล่นโทรศัพท์รอนะฮะ จะรอกินปูกันนะครับ
ได้แล้วกันไกลเลย
สาวๆนั่งรอฮะ น้องเอ็นน้ำลายเอื้อกๆนะฮะ น้องโฟชิมก่อนหยีทำหน้าหยีด้วย ไม่น่าอร่อยน้องโฟบอก น้องเฟส
ลงข้างล่าง
ฟาง กินอะไรมัน
กินไข่
ไหนไข่มัน
อร่อย
ไข่ปูอ่ะ
อร่อยเนาะเพชรเนาะ ไข่มันอร่อยเด้อ จะบอกให้ กุบกับกุบกับดีลงบอก
ก่อนกินกับน้ำจิ้ม
นั่งรอนั่งรอสาวๆนั่งรอ
รอน้ำจิ้มด้วย น้ำจิ้มก่อนนะ
ฮะ
น้ำจิ้ม
แล้วเสร็จแล้วไหนโชว์ดิ
เก็บให้น้องป้า
ว้าวเนื้อแน่นๆอยาก แกะโชว์หน่อยดิ
อยากให้มันหนาเองเนาะ
เนื้อมันแบบเนื้อ
แม่เคยบาดมือ
ว้าวชิมโชว์
ขยับออกมาอีกที่ละน้องเนี้ยมานี่
จิ้มนะจิ้ม
ขาเขาตัว
ว้าว
ยางมัดผมไม่อยู่
นี่ บัวให้ดีไง แกะเนี่ย
โอ้ ถอยไปอีกคุณลูกถอยหลังไปอีกนั่งก็ได้ถอยหลังไปอีก
ถอยหลังลูกถอยหลังอีก
มาอีกเออ
เนื้อค่ะ
เนื้อเลยครับ ก็น้ำมันอีกไก่ ย้ายไปหลัง แกได้เปิด
จานมาแม่ลูกจานมาให้พวกให้เฟซ
มันไม่มีเปลือกเลยนะ พ่อนี่ เอา มันไม่มีเปลือกเลย
เอาได้หนึ่งอันพ่อหนึ่งอันพ่ออยู่ เฟียมไปเฟียมมาแม่
พี่ฟิล์ม
เหนือมันบ่หลอนของเนาะ
ไปแบบรัก
พ่อ
รัก กิน ก่อน
ว้าว เนื้อแน่นๆฮะ กินโชว์ฮะงามโอ้
กินก่อน
อะไรเนี่ยเนื้อเนี่ย
เป็นกล้าม
เดี๋ยว
พ่อ
งาม
พ่อ
ไม่คน ว้าว
กลัวเป็นแผลอีกมากเลยอ่ะ แผลใหญ่ นั้นน่ะ